สวัสดีค่ะ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทีเด็ดบอลผู้หญิงวิเคราะห์บอลกับนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูผู้ดำเนินรายการนะคะ วันนี้ก็เป็นวันพุธที่ 3 กุมภาพันธ์ค่ะ พศ 2564 นะคะ ก็เช่นเคยค่ะ นู๋เล็กก็มีคู่บอลเต็งดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆใช้เป็นแนวทางเหมือนเคยนะคะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงทีเด็ดบอลเต็งของนู๋เล็กในวันนี้ นู๋เล็กก็อยากจะฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ กดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้นู๋เล็กทำคลิปหน้าด้วยนะคะ เพื่อพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ จะไม่ได้พลาดทีเด็ดฟุตบอลดีๆ อย่างเช่นวันนี้กับนู๋เล็กในทุกๆวันเลยนะคะ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ พี่ๆน้องๆสามารถแอดเข้ามาคุยกับนู๋เล็กได้ที่เฟซนู๋เล็ก ปิ๊กกาจูได้เลยนะคะ ตรงนี้นู๋เล็กพร้อม standby ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ แอดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะสำหรับฟุตบอลวันนี้นะคะ นู๋เล็กจะมาวิเคราะห์ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะ คู่แรกก็จะเป็นคู่ของลิเวอร์พูลค่ะปะทะไบรตันนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลาตี 35นะคะ เรทราคาเปิดมาที่ลิเวอร์พูลนะคะ ต่อบอลลูกควบลูกครึ่งนะคะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว 10 นัดค่ะ ลิเวอร์พูลนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไบรตันนะคะ ชนะไปด้วยสกอร์1-0นะคะ2-1นะคะ ส่วนไบรตันนะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์0-1ค่ะ แล้วก็1-3ค่ะ เสมอในนัดล่าสุดนะคะ ด้วยสกอร์1-1ค่ะ ต่อกันที่สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกกันเลยนะคะลิเวอร์พูลนะคะจะอยู่อันดับที่ 3 ค่ะ แข่งมา 21 นัดนะคะ ชนะ 11 เสมอ 7 แพ้ 3 นะคะ มีเก็บอยู่ 40 แต้มค่ะ ส่วนไบรตันนะคะ อยู่อันดับที่ 17 ค่ะ แข่งมา 21 นัดนะคะ ชนะ 4 เสมอ 9 แพ้ 8 ค่ะ มีเก็บอยู่ 21 แต้มค่ะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในวันนี้กันเลยนะคะลิเวอร์พูลนะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมไบรตันนะคะ โดยเจ้าบ้านลิเวอร์พูลนะคะ ภายใต้การนำทีมของเจอร์เกนนะคะ พาทีมนั้นกลับเข้าสู่เส้นทางของการลุ้นแชมป์เต็มตัว และจากการที่ทำผลงานดีมาต่อเนื่องด้วยการเก็บชัยมาได้เป็นเกมที่ 2 ติดนะคะ ซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ ทีมในกลุ่มหัวตารางมาได้แบบหมดจดเลยนะคะ ด้วยสกอร์1-3 ทำให้ความมั่นใจนั้นเริ่มกลับมาอีกครั้งนะคะ ประกอบกับปัญหาในเกมรับของทีมที่ขาดเซนเตอร์ฮาล์ฟธรรมชาติก็ได้รับการแก้ไขด้วยการเซ็นนักเตะเพิ่มเข้ามาแล้วนะคะ ทางฝั่งของไบรตันนะคะ ภายใต้การนำทีมของแกรแฮมนะคะ พาทีมนั้นสานต่อผลงานที่ดีมาได้อย่างต่อเนื่องนะคะ ซึ่งเกมที่แล้วก็เป็นการเอาชนะทีมอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์มาได้นะคะทำให้ตลอด 4 เกมหลังสุดของพวกเขาก็ยังคงไม่แพ้ใครเลยนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ ดูแล้วเกมนี้ลิเวอร์พูลนะคะ การขาดไปของซาดิโอเน่ขออภัยค่ะซาดิโอนะคะมาเน่นะคะ คุณภาพเกมรุกก็คงต้อง drop ลงไปแน่นอนนะคะ แต่ว่าทีมแชมป์เก่าเองก็ยังมีคุณภาพเกมรุกที่หลากหลายมากกว่าทีมเยือนอยู่ดีนะคะ ดังนั้นนะคะเกมนี้หนูเล็กจึงให้ทีเด็ดไปทางลิเวอร์พูลนะคะ ผลสกอร์ที่คาดก็จะอยู่ที่2-0นะคะ ต่อกันที่คู่ที่ 2 ในค่ำคืนนี้นะคะ จะเป็นคู่ของแอสตันวิลล่าค่ะปะทะเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ คู่นี้จะแข่งเวลาตี 35นะคะ เลยราคาบอลเปิดมาที่เจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะคะ ต่อราคาบอลปอปอนะคะ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนี้นะคะ เจอกันมาแล้ว 10 นัดค่ะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านต้อนรับกันมาเยือนของแอสตันวิลล่านะคะ ชนะไปด้วยสกอร์2-0ค่ะ เสมอด้วยสกอร์1-1ค่ะ และชนะในนัดล่าสุดนะคะ ด้วยสกอร์2-1ค่ะ ส่วนแอสตันวิลล่านะคะ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ แพ้ไปด้วยสกอร์1-3ค่ะ เสมอด้วยสกอร์0-0ค่ะ สถิติของทั้งสองทีมในเกมลีกนะคะ เวสต์แฮมยูไนเต็ดจะอยู่อันดับที่ 5 นะคะ แข่งมา 21 นัดค่ะ ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 6 นะคะ มีเก็บอยู่ 35 แต้มค่ะ ส่วนแอสตันวิลล่านะคะ จะอยู่อันดับที่ 9 ค่ะ แข่งมา 19 นัดนะคะ ชนะ 10 แพ้ 2 นะ ขออภัยค่ะ เสมอ 2 นะคะ แพ้ 7 ค่ะ มีเก็บอยู่ 32 แต้มนะคะ ต่อกันที่ทัศนะเกมในวันนี้กันเลยนะคะแอสตันวิลล่านะคะ เตรียมเปิดสนามต้อนรับการมาเยือนของทีมเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ โดยเจ้าบ้านแอสตันวิลล่านะคะ ภายใต้การนำทีมของดีนสมิธนะคะ สภาพทีมนั้นไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะคะ ส่วนผลงานล่าสุดนั้นก็พาทีมนั้นเคลม 3 แต้มมาได้แบบปลดล็อกตัวเองมา ได้หลังจากที่พลาดท่าแพ้ในเกมก่อนหน้านี้นะคะ และทำให้ตลอด 3 เกมหลังสุดของพวกเขานั้นก็เป็นการเก็บชัยมาได้ถึง 2 เกมเลยนะคะ ส่วนทางฝั่งของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ ภายใต้การนำทีมของเดวิดมอยนะคะ มาด้วยความพร้อมเช่นกันค่ะ ซึ่งผลงานล่าสุดนั้นก็เป็นการแพ้ให้กับทีมแชมป์เก่าอย่างลิเวอร์พูลนะคะคาบ้าน และทำให้เป็นการแพ้หนแรกในรอบ 9 เกมเลยนะคะ กับทุกรายการดูแล้วเกมนี้นะคะ ในแง่ของคุณภาพทีมชั่วโมงนี้ ก็ยังคงไม่ห่างกันอยู่แล้วนะคะ แม้ว่าทีมเยือนเองจะเสียกำลังใจมาก็ตามนะคะ จากการแพ้หนล่าสุด แต่ผลงานนะคะ ขออภัยค่ะ แต่ถ้าว่าการเจอกับทีมอย่างแอสตันวิลล่านะคะ พวกเขามีวิธีรับมือได้ดีเสมอนะคะ ดังนั้นเกมนี้นะคะ หนูเล็กไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาจะบุกมาเก็บแต้มได้อีกครั้งนะคะ ทีเด็ดวันนี้หนูเล็กก็เลยฟันธงไปทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะคะ ผลสกอร์ที่คาดนะคะก็จะอยู่ที่1-2นะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับทรรศนะเกมในวันนี้นะคะ ถ้าใครมีทีมในใจที่เหมือนกับหนูเล็กนะคะ ก็ใส่ตามกันมาได้เลยนะคะ ไม่รับพวกเกียร์หลังเกมนะคะ ถ้าเกียร์หลังเกมแนะนำให้ไปช่องอื่นนะคะ ส่วนใครที่อยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมหรืออยากได้กลุ่มฟุตบอลแบบ VIP นะคะ ก็แอดเข้ามาคุยกับหนูเล็กได้ที่ ID นู๋เล็ก_789 นะคะ แล้วหนูเล็กจะดึงเข้ากลุ่มบอลนะคะ แอดกันเข้ามาเยอะๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูเล็กก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ